สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้แม่หมอติ่งน้อยมี pick a card มาฝากนะคะคำถามในวันนี้ก็ ชอบส่องชอบส่องนะคะชอบส่องความรู้สึกของอีกคนนึง ก็เลยมีคำถามที่ว่าล้วงลึกความรู้สึกของเขาที่ไม่ยอมเอ่ยปากบอกคุณนะคะ ต้องจัดกันหน่อยล้วงลึกความรู้สึกของเขาที่ไม่ยอมเอ่ยปากบอกคุณนะคะมีมาให้เลือกสี่กองนะคะกองหนึ่ง สอง สามแล้วก็สี่นะคะเอ่อคือยังไงก็ตามแต่เนาะก็อยากจะบอกว่าอยากที่จะให้เสี่ยงทายกันสนุกสนุกคือไม่อยากจริงจังจนเกินไปนะคะมันเป็นการส่องความรู้สึกของอีกฝ่ายหนึ่งนะคะถ้าเรามีปัญหาหนักหรือเราเอ่อทุกข์ใจมากๆนะคะจริงๆต้องดูส่วนตัวนะคะอันนี้แนะนำเลยแต่ว่าแม่หมอไม่ได้รับนะคะไม่ได้ไม่ได้รับดูส่วนตัวเลยนะคะมี พี่ๆน้องๆกันก็เพื่อนๆก็ติดต่อมาเยอะมากนะคะ ก็ต้องขออภัยจริงๆนะคะในความไม่สะดวกนะ เอาละล้วงลึกความรู้สึกของเขาที่ไม่ยอมเอ่ยปากบอกคุณนะคะสี่กองนะคะให้เลือกเอ่อนึกถึงคนคนนั้นนะคะแล้วก็อธิษฐานกันสักหน่อยนะคะอธิษฐานกันสักหน่อยสิบวินาทีนะคะเลือกกองไพ่ที่คุณชอบและคุณอยากจะขอคำตอบจากไพ่กองนั้นนะคะอธิษฐานเลือกกองไพ่ได้เลยค่ะ โอเคนะคะน่าจะได้แล้ว เรามาเริ่มกันที่กองที่หนึ่งนะคะ กองที่หนึ่งนะคะความรู้สึกของเขาที่ไม่ยอมเอ่ยปากบอกคุณนะคะ ไพ่ที่หยิบไว้ได้สองเหรียญนะคะ ได้สามถ้วย ห้าไม้นะคะแล้วก็ราชาเหรียญนะคะเอาละคนที่เลือกกองแรกนะคะความรู้สึกของเขาเป็นยังไงคือจริงๆเอ่อคือด้วยหน้าไพ่มันเหมือนกับว่า เหมือนคุณก็คุยคุยกันอยู่นะคะหนึ่งเอ่อเป็นคนที่คุยกันอยู่มันมีสามถ้วยนี่ต้องบอกว่าความรู้สึกดีๆนะมีแน่นอนนะคะเพียงแต่ว่าตอนนี้ความสัมพันธ์มันอาจจะอยู่ในช่วงที่นิ่งๆไปหน่อยนึงนะคะเอ่อถ้าคนคบกันนะเป็นแฟนกันอยู่ในตอนนี้นะคะนั่นหมายความว่าที่ผ่านมาอาจจะมีปัญหาบางสิ่งบางอย่างอาจจะมีเรื่องไม่เข้าใจกันอาจจะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งมันก็เลยเป็นช่วงเงียบๆนะคะมันเป็นช่วงเงียบๆเอาละทีนี้เรามาโฟกัสที่ความรู้สึกเขากันต้องบอกว่าคนคนนี้นะคะงานมาเป็นอันดับหนึ่งนะคะงานนะเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องการสร้างความมั่นคงแล้วก็เป็นคนที่ไม่โรแมนติกนะคนที่เลือกกองที่หนึ่งคนที่คุณถามถึงอาจจะเป็น ราศีพฤษภราศีกันหรือราศีมังกรเป็นชาวธาตุดินนะคะอันนี้โดดเด่นนะแต่จะเป็นใครก็ได้นะคะคือตอนนี้ต้องบอกว่าเขาเองเขาก็อยู่ในพื้นที่ของเขานะมีความลังเลใจสุดๆเลย ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรระหว่างคุณกับเขานะคะตอนนี้เขานิ่งนะเริ่มพิจารณาด้วยเหตุด้วยผลและไอความรู้สึกดีมีแน่นอนนะคะมีความรู้สึกดีรักไหมก็รักแต่ว่ามันก็ยังอยู่ในจุดที่ยังพัฒนาต่อไปได้อีกเอ่อมันก็มีความเป็นเพื่อนสูงมีความเป็นเพื่อนมีความเข้าอกเข้าใจมีมิตรภาพดีๆแต่ว่าคนคนนี้ในใจเขาเขายังไม่ตัดสินใจเขายังลังเลอยู่นะคะกำลังคิดวนไปอยู่ในหัวอยู่เนี่ยตอนนี้กำลังพิจารณาอยู่เอ๊ะจะรอดูสถานการณ์ต่อไป จะคุยกันต่อไปจะคบกันต่อไปหรือจะเลิกเลยอะไรประมาณเนี้ยต้องบอกว่าเขาเองเขาอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้คุณนะคะไม่ค่อยมีเวลาให้คุณทำแต่งานนะไม่ได้ให้ความสำคัญกับความรักไม่ได้ให้ความสัมพันธ์กับคุณมากเท่าไหร่ประมาณเนี้ยมันเลยอยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างที่จะคลุมเครือนะคะเอ่อแต่ต้องบอกว่าตัวของเขาเองนะคะอยู่ในช่วงเขาก็กำลังคิดอยู่ว่าเอ๊ะระหว่างคุณกับเขาไอ้ข้อขัดแย้งหรือความไม่เข้าใจกันที่มันเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆเนี่ยหรือที่ผ่านมาเร็วๆเนี่ยจะปรับตัวเข้าหากันได้ยังไงกำลังพิจารณาอยู่จะปรับเข้าหากันได้ไหมจะคุยกันได้เข้าใจเหมือนเดิมหรือเปล่านู่นนี่นั่นคือมันเหมือนกับว่าตอนนี้อยู่ในช่วงใช้ความคิดอยู่ในช่วงที่ยังไม่ได้กล้าที่จะตัดสินใจด้วยนะคะว่าจะเอายังไงถ้าสมมติว่าคุณเห็นเขานิ่งๆขอขอให้รู้เลยว่าเขากำลังคิดอยู่ว่าจะไปต่อหรือจะเลิกดี รีรออยู่แต่ว่าถามว่าแล้วมีแนวโน้มที่จะไปทางเลิกไหมด้วยหน้าไพ่มันไม่ได้ลบนะคะเออหน้าไพ่รู้สึกว่าเออมันก็ความรู้สึกมันก็ออกบวกๆนะเพราะว่ามันมันมันมีความมันก็มีความเป็นเพื่อนกันอยู่มันเหมือนกับเขาเองเขาก็เออถ้าถ้าสมมุติว่ายื้อเวลาได้นานมากเท่าไหร่ก็จะยิ่งดีนะ <laughs> ยื้อเวลาแต่ลังเลอะลังเลอยู่แล้วนะคะนี่คือสิ่งที่เขาไม่ได้บอกคุณเขาอาจจะนิ่งๆเงียบๆคุณอาจจะไม่รู้ว่าตกลงไอ้ที่เงียบๆไปเนี่ยคิดอะไรอยู่ลังเลอยู่จ้าแต่ก็รักอยู่นะนะคะแต่ต้องในความสัมพันธ์คุณต้องไม่ใช่ฝ่ายผิดนะแต่ถ้าเขาพิจารณาแล้วนะพิจารณาแล้วว่าเฮ้ยคบกันต่อไปมีแต่เรื่องเสียไม่มีเรื่องดีนะคะมีแต่จะเลวร้ายลงไปเขาจะไม่คบต่อนะคะอันนี้คุณก็ต้องพิจารณาด้วยนะคะเพราะเขาเป็นคนที่เอาจริงเอาจังนะเอาจริงเอาจังความสัมพันธ์ไม่ดีนี่คือจบนี่คือปล่อยไปเลยนะนะคะ โอเคเดี๋ยวมาดูกันว่าหนึ่งเดือนนับจากนี้นะคะอันนี้คือไหนๆดูความรู้สึกแล้วก็ส่องไปดูว่าแนวโน้มจะเป็นยังไงต่อไปเขาจะทำยังไงนะคะหนึ่งเดือนนับจากที่คุณดูคลิปนะคะ ไอ้ที่ความลังเลของเขาเนี่ย ได้เจ็ดเหรียญนะคะได้ไฮโลแฟนต์ค่ะ ได้ ราชาถ้วยนะคะ อัศวินเหรียญก็มานะคะ พลังงานชาวธาตุดินค่อนข้างเยอะนะคะ พฤษภกันมังกร อาจจะมีชาวต่างชาติด้วยนะคะ กรกฎพิจิกมีนหรือราศีพฤษภนะคะ แล้วก็ต้องบอกว่าหนึ่งเดือนนับจากนี้นะคะ คุณก็ยังยังเห็นเขาอยู่ในสถานะเดิม คุณกับเขาก็จะอยู่ในสถานะเดิม ยังคิดไม่เสร็จค่ะเออเจ็ดเหรียญอัศวินเหรียญนะคะ ยังคิดไม่เสร็จยังไม่ได้ข้อสรุปยังคิดวนต่อไปอยู่นั่น แล้วก็เออก็จะยังนิ่งๆอยู่ไม่มีอะไรพัฒนาไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเขาเองเขาก็จะเรื่อยๆของเขาไปแบบเนี้ยนะคะเอ่อแต่บางทีนะคะต้องบอกว่าคนคนนี้เนี่ยเอ่อ เขามีเหตุมีผลอยู่นะคะ แล้วเขาเป็นคนที่ที่ต้องบอกว่าอาจจะ ซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเองมากในระดับหนึ่งอยู่ทีเดียวนะคะ เพียงแต่ช่วงนี้อาจจะคุณอาจจะเห็นเขาเว้นระยะห่างค่อนข้างชัดเจนเขาอยู่กับตัวเองนะคะ ไม่ค่อยได้พยายามไม่ได้ใช้ความพยายามที่จะมาพูดมาคุยหรือมาคลุกคลีหรือมาติดต่ออะไรกับเรา เขาจะอยู่กับตัวเองนะคะ คิดว่าน่าจะไม่มีการ อบอกเลิกบอกห่างหรือบอกอะไรนะคะ เพียงแต่ว่าคุณอาจจะเห็นเขาอยู่กับตัวเองมากหน่อย มีระยะห่างด้วยด้วยด้วยการแสดงออก นะคะ แต่มันก็ยังไปอยู่เรื่อยๆนะคะ ยังไปอยู่เรื่อยๆ มันต้องรอจนกว่าเขาจะมีคำตอบที่ชัดเจนของเขา เราถึงจะได้ฟังอะไรจากปากเขานะคะ ตอนนี้คุณก็พิจารณาดูก็แล้วกันว่าเราจะรับมือกับไอ้ความนิ่งความเรื่อยๆของเขาอย่างไรนะคะ แต่แล้วถามว่าหนึ่งเดือนนับจากนี้ความรู้สึกเขายังดีอยู่ไหมนะคะ ต้องบอกว่าก็ยังดีอยู่นะคะ ในระดับหนึ่งเพราะมันมีราชาถ้วยด้วยนะคะ ในส่วนความรู้สึกลึกๆเขาสามถ้วยราชาถ้วยไพ่ทั้งสองใบก็บ่งบอกความรู้สึกดีๆที่ยังมีต่อกันอยู่ เพียงแต่ว่าถ้าพิจารณาด้วยเหตุด้วยผลหรือปัญหาระหว่างคุณสองคนมันจะไปรอดหรือเปล่าเนี่ย เราต้องเดาใจเขาเพราะว่าเขาไม่พูดนะคะ ต้องดูที่ท่าทีแหละนะ โอเคค่ะ กองที่หนึ่งเรียบร้อยแล้ว เรามาดูกองที่สองนะคะ ล้วงลึกความรู้สึกของเขานะคะ ที่ไม่ยอมเอ่ยปากบอกคุณ ได้ราชินีไม้ได้ เอ่อ The World The Fool แล้วก็หนึ่งไม้นะคะ ชอบวางเบี้ยวสายตาเอียงค่ะ โอเค คือต้องบอกว่า คนคนนี้นะคะ ตอนนี้ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยต้องบอกว่าน่าจะก้ำกึ่งนะคะ ก้ำกึ่งในระหว่างว่า ตกลงเป็นเพื่อนหรือเป็นแฟน มันก้ำกึ่งอยู่ตรงนั้น เพราะว่าคุณอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าแฟนคุณหรือคนคนเนี้ยที่คุณคุยอยู่ด้วยเนี่ย เขามีโลกส่วนตัวค่อนข้างสูง ชอบอยู่กับตัวเอง ชอบทำอะไรตามใจตัวเอง มีเป้าหมายในชีวิตที่ค่อนข้างชัดเจนนะคะ มันเหมือนกับว่าเขาอยากทำอะไรก็ทำนะเขาอยากไปไหนกับเพื่อนหรืออยากนัดอะไรกันหรือจะไปทำอะไรเขาก็ทำไปเลยนะคะคุณเองคุณอาจจะมีเหวี่ยงเหวี่ยงบ้างนะอาจจะมีเหวี่ยงเหวี่ยงว่าทำไมไม่บอกทำไมไม่กล่าวทำไมไม่ชวนประมาณเนี้ยแต่ในความรู้สึกของเขานะคะเขารู้สึกว่าโอเคคุณก็น่าจะอยู่ตรงนั้นแหละเขาเชื่อมั่นในตัวคุณเชื่อมั่นในความซื่อสัตย์เชื่อมั่นในความเข้าใจของคุณว่าเขาคุณต้องเข้าใจเขามันมีความเป็นเพื่อนอยู่ในนั้นสูงซึ่งไม่รู้นะว่าจริงๆไอ้เขาเขารักคุณแบบเพื่อนมากกว่าที่จะรักแบบแฟนหรือเปล่านะคะมันเป็นก้ำกึ่งอะค่ะในความรู้สึกเขาตอนนี้หน้าไพ่มันก้ำกึ่งมันเหมือนกับว่าเออพอถ้าเขามีอะไรมีปัญหาอะไรเขาสามารถที่จะพูดคุยกับคุณได้อันนี้เขารู้บางทีคุณอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าเออเขาปรึกษากับคุณถามไถ่คุณเรื่องงานเรื่องอะไรค่อนข้างเยอะปรึกษาหารือกันนะคะแต่พอจะไปเที่ยวจะไปนู่นนี่นั่นอะไรบางทีเขาก็ชอบที่จะไปกับเพื่อนไม่ชอบให้ตามจู้จี้จุกจิกไม่ชอบให้เราไปติดสอยห้อยตามอะไรเงี้ยนะคะแต่จริงๆคนลักษณะนี้นะถ้าเรา อยากที่จะคบกับเขาต่อไปอยากที่จะเอ่อ มีความสัมพันธ์กันต่อไปอะไรเงี้ย การที่จะเข้ากับเขาได้มากที่สุดคือพยายามแสดงตัวเป็นเพื่อนเขามากกว่าที่จะเป็นแฟนมากกว่าที่จะ แสดงออกถึงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของเพราะว่าเขารักอิสระ นะคะแล้วก็บางทีเวลาไปกันไปเที่ยวกับเพื่อนเขาอะไรเงี้ย บางทีเขาอาจจะไม่ค่อยดูแลเราแบบแฟนสักเท่าไหร่นะคะซึ่งถ้าเราเข้าใจตรงนี้ว่าอ่ะโอเคก็เป็นเพื่อนก็ไม่เห็นเป็นไรเลยขอให้ได้ไปไหนมาไหนด้วยกันอะไรประมาณนี้ขอให้เรายังอยู่ในชีวิตเขาเรายังอยู่ในชีวิตกันและกันบางทีมันจะสบายใจกว่าที่จะต้องบอกว่าเออเธอต้องพาฉันไปด้วยนะฉันเป็นแฟนนะนู่นนี่นั่นอะไรประมาณเนี้ยอันนี้ดูจากหน้าไพ่เลยขออนุญาตแนะนำเลยนะคะว่าเออเออมันมันเหมือนกับว่านิสัยเขามันจะออกไปในเชิงนั้นนะคะแล้วเขาก็จะโฟกัสเรื่องการงานแล้วก็เรื่องส่วนตัวของเขามากกว่าที่จะมาดูแลเอาใจใส่เรามากในฐานะแฟนนะคะแต่ถามว่าความรู้สึกดีมีหรือเปล่ามันก็ไม่ได้โดดเด่นขนาดนั้นมันเหมือนมันเป็นมันเป็นจุดที่ก็อิ่มตัวในระดับหนึ่งนะคะ มันอาจจะเป็นความเชื่อมั่นลึกๆของเขาก็ได้ว่าเออถ้าคุณไม่พอใจสถานะนี้คุณจะไปก็ได้ไม่เป็นไรนะเขาเองเขาก็เขาเน้นไปที่การใช้ชีวิตแบบตามสบายๆของเขาอะค่ะ อาจจะไม่ได้สนใจเรามากเท่าไหร่ด้วยทำงานนะคะบางทีก็ไปเที่ยวกับเพื่อนแล้วก็มีโลกส่วนตัวของเขานะคะ โอเคนี่คือสิ่งที่มันอยู่ในใจเขาซึ่งเขาไม่พูดนะคะเขาไม่พูดเขาอาจจะต้องการแบบนี้จากเราก็ได้นะความเป็นเพื่อนความเข้าอกเข้าใจหรือบางทีเขาเขาจะเชื่อว่าเออเราก็คงอยู่ตรงนั้นรอเขานั่นแหละประมาณเนี้ย เอาละทีนี้มาดูกันว่าแล้วหนึ่งเดือนนับจากนี้นะคะเขาจะทำยังไงต่อไปหรือเปล่านะคะ มีสิบถ้วย ระหว่างคุณกับเขานะคะมันจะมีอะไรคืบหน้าเปลี่ยนแปลงอะไรไหมนะคะ เด็กถือไม้ justice แล้วก็หกเหรียญอืม มองว่า เขาเองเขาก็กำลังพิจารณาอยู่นะคะ คิดว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง แต่ว่าสิ่งที่เรายังรู้รู้สึกดีอยู่นะ คือสิบถ้วยกับหกเหรียญที่ขึ้นมานะคะ คือสิบถ้วยต้องบอกว่าความผูกพัน ความเป็นเพื่อน ความเป็นคนในครอบครัว ความรู้สึกดีๆ ความรู้สึกที่เหมือนกับว่าถ้าไม่เลิกกันก็คบกันไปต่อได้จนถึงแต่งงานแต่งการ คือเหมือนกับว่าเราเองในความรู้สึกของเขาเราก็ยังเป็นคนที่มีความสำคัญอยู่นะคะ แต่มันปัญหามันอยู่ที่นิสัยของเขาเอง พอมีเด็กถือไม้ขึ้นมาเนี่ยเด็กถือไม้หกเหรียญบ่งบอกถึงความไม่แน่นอนใดๆในความสัมพันธ์นะคะ เขายังไม่เลือก เขายังไม่ตัดสินใจ เขายังยังต้องการ มันยังมีอะไรสนุกสนุกเยอะแยะในชีวิตของเขา เขายังไม่พร้อมที่จะรับผิดชอบใครจริงๆจังๆ ยังไม่พร้อมที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปให้มากกว่าตรงนี้นะคะ ยังต้องการเวลาในการพิจารณา บางทีมันอาจจะเป็นความรู้สึกเหมือนเหมือนกึ่งเพื่อนกึ่งแฟนกันต่อไปอีกนะคะ แล้วหรือบางทีลึกๆอาจจะเขาอาจจะยังรู้สึกอยู่ก็ได้ว่าตกลงเราคือคนที่ใช่ คือคนที่เข้ากันได้ดีกับเขาไหม หรือว่าเราคบกันที่มาจนถึงวันเนี้ย เพราะว่าความเคยชินก็คบกันมาเรื่อยๆ <laughs> ประมาณเนี้ยนะคะ แต่ว่าต้องบอกว่าโอเคละถ้าคุณยังรักเขาอยู่ก็เบาใจอย่างหนึ่งเขาก็รักคุณอยู่นะคะ แต่ด้วยความนิสัยของเขาเป็นแบบนี้ เขายังอยากที่จะทำอะไรเยอะแยะไปหมดนะคะ ยังไม่อยากที่จะอยู่นิ่งๆกับใครคนใดคนหนึ่งนะคะ มันอาจจะมีอะไรแบบว่ายังตื่นเต้นแล้วก็ไม่แน่ไม่นอนในชีวิตเขาเหมือนกับว่าก็ก็ผูกพันนะคะ พูดคุยกันมีความสุขอบอุ่นใจที่มีกันและกัน แต่ว่าถ้าจะให้เขามาแบบว่าเอ่อตกลงเป็นมั่นเป็นเหมาะว่าเรานี่แหละคือคนที่ใช่นู่นนี่นั่น เราก็จะรักกันไปจนแต่งงานแต่งงานเขาก็คงจะไม่พูดไม่ทำอะไรแบบนั้นนะคะ มันยังไม่ใช่จังหวะเวลาที่เขาจะตกลงปรงใจอะไรที่ที่ชัดเจนขนาดนั้นนะคะ โอเคนะคะ กล่องที่สองก็ต้องทำใจเนาะ โอเคค่ะ กองที่สามนะคะ อัศวินถ้วย อัศวินดาบนะคะ The มี The Star แล้วก็มี Justice ค่ะ สำหรับคนที่เลือกกองที่สามนะคะเอ่อไอความรู้สึกของเขาที่ไม่ยอมเอ่ยปากบอกคุณเนี่ยต้องบอกว่าคือในความสัมพันธ์น่าจะมีปัญหาบางอย่างนะคะณตอนนี้คือมันไม่ได้ดั่งใจเขาเท่าไหร่ มันมีอุปสรรคมันเป็นอะไรที่ทำให้เขาหงุดหงิดรำคาญใจไม่พอใจ แต่ว่านะตอนนี้คุณอาจจะเห็นเขานิ่งๆเงียบๆนะคะ อยู่กับตัวเองเขาอยู่กับตัวเองค่อนข้างมากนะคะ ถามว่ายังรักคุณอยู่ไหมนะมีอัศวินถ้วยมาก็ปฏิเสธไม่ได้ต้องบอกว่าก็ยังรักอยู่นะคะ แต่มันจะดูง่อนแง่นดูไม่แน่นอนไปหน่อยนึงเพราะเขากำลังพิจารณาอยู่ มันมี justice ขึ้นมาด้วย justice เป็นไพ่ของคนที่ เอ่อถ้าจะให้เขาพิจารณาความสัมพันธ์คือตอนนี้มันอาจจะมีระยะห่างบ้างนะคะจากปัญหาล่าสุดที่เกิดขึ้นคุณอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าเขาห่างๆไปนิดนึงนะคะเงียบๆอาจจะเจอกันไม่เยอะเท่าไหร่น้อยลงนะแต่ความรู้สึกดียังอยู่แล้วก็ตอนนี้กับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเขาก็จะสบายใจมากขึ้นแล้วแต่ว่าเขากำลังวิเคราะห์อยู่นะคะกำลังวิเคราะห์ปัญหาอยู่ว่าเอ๊จะทำยังไงดีปัญหาที่เกิดขึ้นมันอาจจะเกิดมาบ่อยละนะคะเขาอาจจะกำลังพิจารณาจริงจังว่ามันจะคบกันต่อไปได้ไหมหรือว่าหรือว่าจะต้องจบนะหรือว่าจะเป็นเพื่อนกันต่อไปไม่ไม่ต้องไม่ต้องเป็นแฟนแล้วเป็นเพื่อนก็พออะไรประมาณเนี้ยอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างในความสัมพันธ์ที่รู้สึกว่ามันไม่ได้ดั่งใจเขานะคะต้องบอกว่าคนคนนี้กำลังคิดโดยใช้สมองใช้เหตุใช้ผลมากกว่าใช้ใจมากกว่าใช้ความรู้สึกนะคะอาจจะด้วยปัญหาที่เกิดขึ้นแหละคือคนเราคบกันตอนแรกเนี่ยไม่ได้คิดอะไรแล้วล่ะไม่ได้ใช้สมองหรอกจะคบกันตอนแรกก็คือใช้ความรู้สึกแหละ คุยกันถูกอกถูกใจกันชอบกันคบกันนะคะตัดสินใจแต่พอคบกันไปนานๆเข้านะคะปัญหาระหว่างทางมันเยอะ ความไม่เข้าใจกันนิสัยใจคอที่แตกต่างกันนะคะทะเลาะกันอยู่บ่อยๆเนี่ยตอนนี้จะเริ่มไม่ใช้ความรู้สึกและเริ่มไม่ใช้ใจนะคะจะใช้เหตุใช้ผลใช้สมองและไม่ดีไม่คบอะไรประมาณนี้นะคะเขากำลังพิจารณาอยู่ว่ามันจะหาจุดที่มันลงตัวมากที่สุดในความสัมพันธ์ได้ไหมตอนนี้เราอาจจะ เอ่อ เห็นเขาเขาค่อนข้างที่จะมีระยะห่างอยู่กับตัวเองมากหน่อยนะคะ เอาละนี่คือสิ่งที่อยู่ในใจเขานะคะ ยังรู้สึกดีอยู่นะคะแต่มีบางสิ่งบางอย่างในความสัมพันธ์ที่ไม่ได้ดั่งใจเขาและเขาไม่ชอบนะเขาไม่ชอบเอ่อ แต่ว่าพยายามตัดสินใจกำลังวิเคราะห์อยู่นะหาจุดที่มันลงตัวที่สุดว่ามันจะสามารถที่จะปรับกันอยู่เหมือนเดิมได้ไหมนะคะ โอเคทีนี้มาดูกันว่าหนึ่งเดือนนับจากนี้นะคะระหว่างคุณกับเขาเขาจะทำยังไงนะจะผลักดันความสัมพันธ์ต่อไปไหมมีสองถ้วยขึ้นมาด้วยนะคะ เอ่อ หนึ่งเดือนนับจากนี้ยังรักอยู่นะคะมีสองถ้วยยังรักอยู่นะคะ ราชินีดาบ The Lover ยังรักอยู่นะคะไม่ว่าคุณสองคนจะมีปัญหายังไงก็ตามแต่นะคะคิดว่าราชินีดาบอาจจะบอกบอกถึงว่าเขากำลังพยายามจะแก้ปัญหาพยายามจะตัดสินใจพยายามที่จะจัดการสถานการณ์นะคะเอ่อ คิดว่าเขาเองเขาพยายามประคองความสัมพันธ์ต่อไปยังไม่ได้ตัดสินใจนะคะอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปอีก step หนึ่งแต่ถามว่าหนึ่งเดือนนับจากนี้จะพัฒนาได้ไหมความเป็น The Lover ความเป็นสิบไม้คิดว่ายังไม่ไปไหนค่ะ มันมันเป็นอุปสรรคเอ่อมันจะต้อง คือคุณสองคนต้องรอต่อไปก่อนนะคะมันจะช้า คืบหน้าช้า แล้วต้องใช้ความพยายามเยอะด้วย เหนื่อย และต้องอดทนด้วยนะคะ ยังผลักดันต่อไปไม่ได้ แต่ว่าที่มันยังคาราคาซังอยู่ที่มองว่าไม่ได้เลิกไม่ได้ลากันนะคะ เพราะยังรักอยู่ เขาก็ยังรักยังรู้สึกดี คุณเองคุณยังเป็นคนที่เขารักแล้วก็ไม่ได้อยากที่จะสูญเสียไปนะคะ เพียงแต่ว่าไม่ว่าปัญหาอะไรก็ตามแต่ที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นความไม่เข้าใจของคนสองคน ไม่ว่าจะเป็นบางท่านอาจจะมีเรื่อง เอ่อ มือที่สามคบซ้อนคุยซ้อนหรืออะไรก็ตามแต่นะคะ เขายังไม่ได้ตัดสินใจแต่พยายามจะแก้ปัญหา เพราะว่าอยากที่จะให้ความสัมพันธ์มันไปต่อได้นะคะ แต่ต้องบอกว่าอาจจะยังไม่ได้เห็นผลในช่วงหนึ่งเดือนนับจากที่คุณดูคลิป มันมีสิบไม้มาขวางอยู่นะคะ สิบไม้ราชินีดาบต้องบอกว่าเป็นการขวางอย่างชัดเจนเลยทีเดียวว่าน่าจะยังไม่ใช่ สถานการณ์ที่เราหวังนะ น่าจะยังไม่ได้เป็นไปตามที่คิดนะ The The Lover ก็บ่งบอกถึงการตัดสินใจที่อาจจะต้องใช้เวลามากกว่านี้นะคะ เอาละต่อไปมาดูกองที่สี่กันค่ะ ล้วงลึกความรู้สึกเขานะคะ มีสามไม้มีสองดาบนะคะ มีราชาถ้วยแล้วก็มีเจ็ดดาบ เออ ทำไมพลังงานมัน มันออกไปในแนวแบบนี้ เอ่อ ออกไปในแนวคุยซ้อนคบซ้อนยังไงก็ไม่รู้ เป็นแนวสองจิตสองใจค่ะ ความรู้สึกของเขา มันเหมือนกับว่า เอ่อ ไม่รู้ว่าเขาแอบคุยกับคนอื่นด้วยไหม แอบรักคนอื่นหรือเปล่านะคะ คุยกับคุณอยู่ ซึ่งจริงๆคุณอาจจะรู้ก็ได้เนาะ เออ จะว่าไปคุณอาจจะรู้หรือไม่รู้ล่ะ แต่ตอนนี้คือลังเลสุดๆ อยู่ในสภาพแบบว่าด้วยหน้าไพ่นะ ทั้งสี่ใบเลยแหละอะ สองจิตสองใจจะเลิกดีหรือจะคบต่อนะคะ ไม่กล้าตัดสินใจ นะ แล้วก็ความถามว่ายังรู้สึกดีอยู่ไหมนะคะ รู้สึกดีอยู่นะคะ มีราชาถ้วยขึ้นมาต้องบอกว่าปฏิเสธไม่ได้ว่าความรู้สึกที่มีต่อคุณก็ยังดีอยู่ เพียงแต่ว่าไม่แน่ใจว่าจะไปต่อดีหรือเปล่านะคะ เอ่อ ทีนี้ต้องบอกว่า เอ่อ คือความลังเลมัน ความลังเลของเขามันก็อธิบายได้แค่นี้ แล้วเขายังไม่กล้าตัดสินใจด้วยนะคะ แต่บางทีการที่เรามองดูเขาเราอาจจะเห็นเขานิ่งๆนะคะ เงียบๆ แต่ต้องบอกว่าพอความสัมพันธ์ที่มันมีปัญหา ถ้าตอนนี้คุณคุยกันน้อยลงนะ ถ้าคุณคุยกันน้อยลง หรือมีปัญหาบางสิ่งบางอย่าง อ่ะ คุณรู้แล้วว่ามีคนอื่นเข้ามาแทรก แล้วคุณเงียบไป คุณถอยไปอะไรเงี้ย แล้วเขาก็อยู่กับอยู่กับตัวเองโดยที่ว่าช่วงนี้คุณสองคนอาจจะไม่ได้คุยกัน หรือมันมีระยะห่างเกิดขึ้น เอ่อ ต้องบอกว่าไพ่ออกไปในเชิงลบนะคะ ความรู้สึก ออกไปในเชิงลบจริงๆมันเหมือนกับว่าเอ่ออย่างเราดูจากสามไม้เนี่ยเขามองไปอนาคตละนะคะมองไปอนาคตเหมือนเหมือนเตรียมจะโบยบินออกไปหันหลังให้กับความสัมพันธ์เดิมนะคะเพียงแต่ว่ามือยังจับไม้อยู่นั่นคือมันมีบางความรู้สึกที่ที่ยังหวงแหนสถานะนี้ยังยังไม่กล้าที่จะออกไปแบบเต็มตัวนะคะอย่างเจ็ดดาบเนี่ยเจ็ดดาบก็เหมือนกับว่าเออเขาก้าวเท้าไปแล้วนะ นะคะก้าวเท้าไปแล้วแต่ยังหันมองกลับหลังนั่นหมายความว่าโอกาสที่เขาจะเดินต่อไปข้างหน้าก็มีแต่ยังไม่กล้าแค่นั้นเองนะคะยังไม่กล้าเพราะความรู้สึกดีก็ยังอยู่นะคะก็ก็ต้องขออนุญาตมองแบบนี้นะแต่สำหรับคนที่เลือกกองที่สี่บางท่านนะคะอาจจะไม่ต้องลบขนาดนี้ก็ได้นะคะโอเคอ่ะหนึ่งเดือนนับจากนี้ค่ะระหว่างคุณกับเขาและความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะคะเขาจะทำอะไรต่อไปไหมนะคะโอ้ยยังมีเจ็ดดาบ ก้าวต่อไปข้างหน้าแต่ยังหันกลับอยู่นะคะมีแปดถ้วยอีก แปดถ้วยต้องบอกว่าเดินออกจากความสัมพันธ์แล้วแต่ถ้วยยังตั้งอยู่นะคะนั่นคือความรู้สึกดียังมีอยู่แต่ว่าโอกาสที่จะหันหลังกลับก็ จริงๆก็น้อยเนาะมี The High Priestess มี The Devil อ๋อพลังงานแบบ พลังงานปัญหามือที่สามพลังงานของเอ่อลักซ้อนซ่อนแอบนะคะเอ่อความสัมพันธ์ที่ไม่ตรงไปตรงมามีลับลมคมในปัญหาเรื่องชู้สาวอะไรพวกนี้มาแรงนะคะในหน้าไพ่ก็ลองพิจารณาดูนะคะเอ่อสำหรับบางท่านนะคะอาจจะไม่ได้มีปัญหานี้ก็ได้เนาะแต่ว่าบางทีมันอาจจะเป็นความลังเลใจต้องบอกว่าหนึ่งเดือนนับจากนี้นะคะยังไม่ได้มีข้อสรุปสำหรับเขาถามว่ายังรู้สึกดีไหมนะคะมันมี The Devil ขึ้นมาเขายังตัดคุณไม่ได้หรอกนะคะยังนึกถึงยังคิดถึงยังอยากพูดยังอยากคุยยังอยากที่จะอยู่ด้วยกันนะคะแต่ในความเป็นจริงมันไม่ใช่นะคะเอ่อต้องบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างยังไม่ได้กลับมาเป็นเหมือนเดิมนะจากที่ว่าเดินออกจากความสำคัญมันไปไม่ว่าจะเดินออกไปคนละกี่ก้าวก็ตามแต่นะคะมันเหมือนว่ามันยังคาราคาซังอยู่ตรงนั้นคนคนนี้ยังคงลังเลยังคงแบบว่าถ้าคุณต้องการคำตอบอะไรจากเขานะคะคุณยังต้องอดทนแล้วก็รอไปก่อนนะคะปัญหามันยังอยู่เขายังไม่สามารถที่จะทำอะไรได้แต่ในขณะเดียวกันต้องบอกว่าเขาไม่มีความสุขนะ ด้วยหน้าไพ่ไม่มีความสุข ไม่มีไพ่ใบไหนที่บ่งบอกว่าเขามีความสุขเขาสบายใจสดชื่นมีความหวังมันไม่ใช่แบบนั้นมันเป็นอะไรที่หม่นมัวแล้วก็วนเวียนอยู่ในความรู้สึกนะคะ ไม่แน่ใจว่าอนาคตจะเป็นยังไงแต่ว่าเขาเองเขาอาจจะเอ่อ ก็ต้องก็ต้องวนลูปอยู่ตรงนี้ไปอีกสักเดือนหนึ่งนะคะ อันนี้พอเราส่องเขาเนาะก็เออเออก็น่าเห็นใจอยู่ แต่ว่าจริงๆตัวเราเองเราก็ถ้าเราเจอความสัมพันธ์แบบนี้ก็คงผิดหวังพอสมควรนะคะ เสียใจอยู่ในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ แต่อย่างน้อยพอมาดูอย่างนี้ก็รู้ว่าเออฉันไม่ได้เสียใจคนเดียว <laughs> เขาเองเขาก็ไม่มีความสุขนะคะ ก็ต้องใช้ความอดทนเหมือนกันนะยังคิดวนเวียนอยู่กับเรื่องของเราอยู่นะคะ ยิ่งถ้าคุณห่างกันแล้วบางท่านนะ บางท่านเลิกด้วยซ้ำนะคะ บางท่านเลิกด้วยซ้ำต้องขอบอกว่าเขายังหันมามองแอบมาส่องแอบมาอยากรู้เรื่องราวของคุณอยู่ตลอดนะคะ ยังไม่สามารถตัดได้ แต่ไอการจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมมันก็ไม่ได้เหมือนกันนะคะ อาจจะด้วยปัญหาหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ เอาละก็ครบทั้งสี่กองแล้วนะโอกาสหน้านะคะ เดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่มาสนุกกันใหม่นะคะ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ